เราทุกคนอยากรวยเนาะเราอยากมีเงินเป็นล้านๆหลายๆล้าน อยากจะมีรายได้เข้ามาเดือนละ1ล้าน2ล้าน3ล้านบาทอะไรก็ตาม เราพยายามใช้กฎแห่งแรงดึงดูดใช้กฎจักรวาลนะคะ พยายามบอกดึงดูดเงินเดือนละล้านเข้ามา คำถามคือ ถ้าจักรวาลพูดได้แล้วเขาถามคุณกลับมาว่า แกไอ้ที่อยากได้เดือนละล้านเนี่ย แกมีอะไรมาแลกบ้าง เราตอบเขาได้ไหมคะ เพราะอย่าลืมนะว่าจักรวาลเนี่ยเขาไม่สามารถโอนเงิน1ล้านบาทมาให้เราเข้าในบัญชีธนาคารของเราได้นะ เพราะถ้าเกิดอยู่ดีๆเราตื่นขึ้นมาแล้วดิเอาถือว่า 20,000 30,000 50,000 อะไรเงินเข้าเงินเข้ามา แบบเดือนละล้านหนึ่งทุกเดือนอะ สิ่งแรกที่เราบอกตัวเองคืออะไร มีอะไรผิดปกติแน่นอน มิจฉาชีพปะวะแบงก์มันทำผิดอะไรหรือเปล่า คือตัวเราเองมันก็ยังไม่สามารถรับกับความมหัศจรรย์ในระดับนี้ได้เนาะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จักรวาลเขาจะส่งเงินล้านมาให้เราได้ เราต้องมีอะไรไปแลกกับเขาถูกไหม เราอาจจะต้องทำงานมี skill ส่งออกไปก่อน เพื่อที่จะให้จักรวาลอะ คืนมาให้เราในแบบที่เราอยากได้ เพราะฉะนั้นนะคะ คำถามที่คุณต้องถามตัวเองคือไอ้สิ่งที่เราขอไปทุกวี่ทุกวันเนี่ยขอไปขอไปขอไป ถ้าจักรวาลเขาถามว่าคุณมีอะไรมาแลกคุณตอบตัวเองได้ไหมว่าเรามีอะไรไปแลกกับเงินขนาดนี้ โดยที่มัน เป็นธรรมชาติและเราไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ไอ้เหี้ยมีอะไรผิดปกติกับบัญชีกูแน่ๆแล้ว เราตอบตัวเองได้หรือเปล่า